วันนี้อยากจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องแรกเลยคือเรื่องสีผึ้งมันก็จะมีแบ่งเป็นสองสายสายดำกับสายขาวคุณแป้งเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งคบหาดูใจกันไปไหนพาไปนู่นไปนี่เป็นอย่างเงี้ยมาจนประมาณสองปีผ่านไปผู้ชายคนนี้เงียบแล้วก็ทำท่าเหมือนไม่พอใจแล้วก็เดินออกไปเลยก็เลยสืบหาข้อมูลครับจนพบว่าผู้ชายคนนี้มีภรรยาแล้วก็มีลูกอยู่แล้วกรรมวิธีครับสิ่งที่หมอผีบอกคือขั้นตอนที่หนึ่งเลยต้องมีอะไรกับเขามีแบบไม่ป้องกันด้วยนะแป้งก็บอกว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะในนาทีนั้นครูตีแทนที่จะเห็นเป็นแฟนเขาเขาบอกเขาเห็นเป็นผู้ชายคนเออเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่แล้วก็มองเพดานแต่หน้านี้อย่างเละเลย
อ๋อ สวัสดีครับพบกับพวกเรา Epic Time นะฮะแล้วอยู่กับรายการเรียกผีมาคุยนะครับผมวันนี้คุณทับทิมบอกเลยว่าเรื่องโคตรเดือด
จริงเดือดจัด
คือ ครูเขาอะเป็นครูที่เล่าเรื่องแบบเรื่องผีอยู่แล้วอะคือดังมากในเดอะโกสแล้วก็ดังในหลายเรื่องของเรื่องผีมาก
ใช่
บอกเลยว่าสุดจริงๆเมื่อกี้มีการคุยกันนอกรอบมาคือขนลุกขนพองจริงๆนะครับคุณทับทิม
มีโปรเจกต์ต่อด้วยแน่นอน
แน่นอน
Epic Ghost Camp ทุกคน
ใช่
อันนี้แอบมาเกริ่นให้ก่อนเดี๋ยวให้ครูมาเกริ่นให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้าง
ใช่ ผมว่าเชื่อว่าแฟนคลับอีไทม์ก็น่าจะรู้จักเพราะว่าช่องเราก็คือเกี่ยวกับผีอยู่แล้วแหละเนาะผมว่าก็น่าจะรู้จักครูตีแน่นอนนะฮะไม่รอช้าทับทิมวันนี้ใครจะเสกครูตีมานั่ง
ภาณุเลยค่ะ
จริงเหรอผมแข็งตลอดเลยนะ
ด้วยกันมา
โอเค ว้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับมาได้แล้วสวัสดีค่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นมานานแล้วสวัสดีครับครูตีสวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันอาจจะแปลกหน่อยครับครูตีที่แบบว่าเก้าอี้ของครูตีไม่เหมือนใครนะฮะเพราะว่าทางทีมมีการคุยกันแล้วไม่รู้จะเอาเก้าอี้ที่ไหนดีเราก็ไม่อยากซื้อใหม่นะฮะเราเลยไปเอาเก้าอี้มือสองมาที่อยู่ชั้นบนที่เคยถ่ายเอพิชามาให้นั่ง
มีหน้าครับ
ปกติครูตีนี่ไปเล่าเรื่องผีเคยนั่งเก้าอี้แนวนี้ไหมไม่เคย
ไม่เคยครับถือว่าท้าทายดีครับ ท้าทายว่าเราจะเล่าจบก่อนหรือเราจะล้มก่อน
<laughs> นี่คือกิมมิคใช่ไหมทีมที่เราไว้แกล้งคนเล่าใช่ปะ
ใช่แต่จริงๆก็เป็นเก้าอี้ที่มีประวัตินิดหน่อย
เอ
อ๋อ
เออนิดหน่อยนิดหน่อย
อ คือผมว่าครูตีนี้ก็มีเรื่องเล่าผีเยอะมากวันนี้ที่จะมาเล่าคือเรื่องอะไรครับครูตี
ครับ วันนี้อยากจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องแรกเลยคือเรื่องสีผึ้งเคยเคยเคยใช้สีผึ้งไหมครับ
เหมือนเคยนะ
ผมผมผมเชื่อว่าอย่างนี้ถ้าพูดถึงว่าลิปมันหรือลิปกลอสที่มันตลับตลับไว้ทาปากอ่าอ่าอันนั้น่เคยใช้
อา
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าเคยใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ใช่พวกลิปมันอ่ะ
แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงสีผึ้งอีกแบบหนึ่งซึ่ง
อ๋อคือเหมือนลิปมันเหรอฮะ
น่าจะต้องบอกว่าคล้ายแต่ ลองฟังเรื่องดูก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่าอยากใช้ไหม
อ๋อคือโทษทีนะครูตีสีผึ้งเนี่ยปกติคนไทยเขาไว้ทำอะไรกันทาปากเหรอฮะ
สีผึ้งธรรมดาแล้วถ้าเป็น
มันมันคือยังไงฮะบอก
ถ้าเป็นวัตถุมงคลครับมันก็จะมีแบ่งเป็นสองสายสายดำกับสายขาวใช้ด้วยวัตถุประสงค์ใกล้เคียงกันคือโชคลาภมหาเสน่ห์ทำให้คนรักทำให้คนหลงอะไรประมาณนั้นเพียงแต่ที่จะแบ่งเป็นสายขาวหรือสายดำขึ้นอยู่กับมวลสารกับพิธีกรรม
อ๋อ พูดง่ายๆคือสีผึ้งคือวัตถุมงคล
ใช่
มีทั้งสายขาวสายดำ
ถูกต้องครับ
อารมณ์เนื้อน้องจะเหมือนบาล์มอะที่เราใช้ทาปากอะไรประมาณนั้นอ่ะ
เข้าใจถูกอันนี้เห็นภาพเลย
ใช่
อ่ะ
โอเคฮะมาอุ้ยตื่นเต้นมาสีพึ่งเพิ่งเคยได้ยิน
เรื่องนี้ครับจะบอกว่ามีคนฝากมาเล่าให้ฟังชื่อว่าคุณแป้งนะครับคุณแป้งเป็นนามสมมุติคุณแป้งเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งตอนแรกเลยอ่ะผู้ชายคนนี้เข้ามาทำความรู้จักกับเขา
อ๋อ ครับ
อารมณ์แรกเลยคือชอบนะคือสเปคหล่อดูดี แต่ด้วยความที่เขาก็ต้องเก็บอาการนิดนึง
ค่ะ
อ่าก็พยายามทำทำนองว่าพยายามจะมาคุยเราก็เล่นตัวไป
ครับ
ในระยะหนึ่งจนต่อมาครับพอเขาพยายามมากขึ้นมากขึ้นคุณแป้งก็รู้สึกว่าเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ลองคบกันดูแล้วกันอ่า
อืม
สเปคด้วยแล้วเขามีความพยายามในการจีบด้วย
ค่ะ
อืมก็พูดคุยกันคุณแป้งบอกหลังจากที่เปิดใจพูดคุยกันครับมันเหมือนกับสวรรค์เลยคุณตีผู้ชายคนนี้เอาใจดีมากดูแลทุกอย่าง take care แบบสุดๆเขาบอกว่าคบหาดูใจกันไปไหนพาไปนู่นไปนี่เป็นอย่างเงี้ยมาจนประมาณสองปีผ่านไป
ครับ
คุณแป้งบอกเฮ้ยทุกอย่างในเมื่อเป็นผู้ชายในฝันเลยทำตัวดีเสมอต้นเสมอปลายมาสองปีเขาเริ่มคิดถึงการสร้างครอบครัว
อืม
อนาคตอยู่ที่ผู้ชายคนนี้ละวันนั้นก็ไปเที่ยวกันเสร็จไปกินข้าวไปแล้วพอเรากลับมาที่ห้องปุ๊บคุณแป้งก็บอกว่าเนี่ยเราอ่ะก็คบกันมานานแล้วแล้วก็รักกันมากเลยเรามาคุยเรื่องแต่งงานกันไหมเพื่อที่ว่าอีกหน่อยเราจะได้คุยแผนการมีลูกมีอะไรคุณแป้งบอกครูตีหลังจากที่เราแค่พูดว่าเรามาคุยเรื่องแต่งงานกันไหมผู้ชายคนนี้เงียบแล้วก็ทำท่าเหมือนไม่พอใจแล้วก็เดินออกไปเลยเราก็เฮ้ยหรือว่าเราเร่งรัดเกินไปหรือเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะเราก็ไม่ได้ปรึกษาก่อนว่าเออเรามาคุยกันเรื่องแต่งงานเรามาถึงเราก็โป้งเลยว่าเรามาแต่งงานกันไหม
ค่ะ
อืมคุณแป้งพยายามโทรง้อนะครับแต่ปรากฏว่าผู้ชายนี้ก็ไม่รับสายอะไรวันรุ่งขึ้นเนื่องจากทำงานที่เดียวกันแต่มันเป็นออฟฟิศที่ว่ามันมีหลายๆชั้นแล้วก็มีหลายบริษัทแต่
ครับ
ค่ะ
ว่ามันอยู่ตึกเดียวกันคุณแป้งก็ไปหาผู้ชายคนนี้ที่ได้รับมาคือความมึนตึงความแบบว่าเหมือนเธอกับฉันไม่รู้จักกัน
อืม
เหมือนกับว่าโมโหไม่พอใจมีแต่ความรู้สึกแบบนั้น
ค่ะ
จนคุณแป้งบอกเฮ้ยถ้าไม่พอใจอะไรคือมันน่าจะคุยกันนะ
ใช่
อืมก็เลยเปิดฉากคุยกับผู้ชายคนนี้ปรากฏว่าสิ่งที่ได้มาคือผู้ชายขอเลิกผู้ชายขอเลิกเลยบอกว่าขอไม่ติดต่ออีกแล้วตัวคุณแป้งก็งงว่าอะไรแค่บอกว่าขอแต่งงานเรามาแต่งงานกันไหมกลายเป็นขอเลิกในที่สุด
อืม อืม
ก็เลยสืบหาข้อมูลครับจนพบว่าผู้ชายคนนี้มีภรรยาแล้วก็มีลูกอยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ตัวเองถูกคบซ้อนอารมณ์ตอนนั้นของคุณแป้งคือเสียใจเสียใจมากแต่ด้วยมโนธรรมที่มีครับก็เลยตัดสินใจเลิกก็เลิก
ค่ะ
อืม
พอเลิกเสร็จปุ๊บทุกอย่างน่าจะดีขึ้นที่ไหนได้เวลาผ่านไปเป็นเดือนคุณแป้งยิ่งเศร้ายิ่งเสียใจยิ่งโทรม กินไม่ได้นอนไม่หลับคิดถึงแต่ผู้ชายคนนี้เขาเลยแบบเฮ้ยทำยังไงอะก็ปรึกษาเพื่อนเพื่อนก็บอกถ้าไหนๆตัดใจไม่ได้ลองไปหาข้อตกลงร่วมกันเขาไหมประมาณว่ามาเจอกันหน่อยมากินข้าวด้วยกันก็ได้ถึงจะอยู่ด้วยกันไม่ได้คุณแป้งบอกว่าพยายามทุกอย่างแล้วแค่เดินเฉียดไปข้างหน้าพยายามทักทายก็ได้รับการมึนตึงหรือไม่ก็สะบัดเสียงใส่กลับมาเหมือนว่าผู้ชายไม่อยากคุยด้วยเลย
ค่ะ
ทุกวันนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วเวลาผ่านไปอีกจากผู้หญิงที่เคยสวยยิ่งโทรมลงโทรมลงครับจนเพื่อนอ่ะบอกว่าเฮ้ยแป้งถ้ามันไม่ไหวขนาดเนี้ยลองไหมเขาบอกว่ามันมีการทำของทำของใส่กันให้มันรักกันให้มันได้ในสิ่งที่ต้องการ อยากลองไหม คุณแป้งก็บอกว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะในนาทีนั้นครูตี ก็ตกลงว่าได้งั้นทำพาไปหน่อยเพื่อนก็พาไปที่ตำหนักตำหนักหนึ่งครับพื้นที่อยู่ที่ต่างจังหวัดแห่งหนึ่งไปถึงปุ๊บคุณแป้งอธิบายว่าพอขึ้นไปข้างบน ครูต่อให้คนไม่เชื่อก็โดนบรรยากาศกล่อมได้มีทั้งเสียนมีทั้งเทวรูปมีทั้งหลายอย่างมากเข้าไปปุ๊บไปกับเพื่อนหมอคนนั้นอ่ะอยู่ข้างหน้าเขาเรียกเป็นหมอผีแต่เขาให้เรียกเขาว่าอาจารย์ก็มีการพูดคุยกันอาจารย์ก็บอกว่ามึงต้องการยังไงคุณแป้งก็บอกต้องการผู้ชายคนนี้กลับมาแต่ไม่ต้องการให้กลับมาเลยนะมาหาบ้างแค่นั้นก็พออ่าเขาไม่ต้องการจะไปแย่งถึงขนาดแย่งพ่อมาจากลูกของเขา หมอผีบอกว่าไม่ได้ มีแค่สองแบบจะแย่งก็แย่งมาเลยกับมึงไม่ทำแต่ต้นพอเป็นแบบนี้ครับคุณแป้งบอกว่าคุณตีแป้งทนมาหลายเดือนมากแล้ว จนมันไม่ไหวแล้วถึงจุดจุดหนึ่งก็เลยตัดสินใจว่างั้นเอามาเลยก็ได้ค่ะพอเอามาเลยก็ได้ค่ะกรรมวิธีครับสิ่งที่หมอผีบอกคือขั้นตอนที่หนึ่งเลยต้องมีอะไรกับเขามีแบบไม่ป้องกันด้วยนะ เพื่อที่ว่าจะเอาสารคัดหลั่งที่มันเมื่อเสร็จกิจอะมาใช้เป็นส่วนหนึ่งในส่วนประกอบที่จะทำ ของสิ่งนี้ผมก็บอกว่าคุณแป้งอย่าบอกนะคุณแป้งไม่ได้ทำใช่ปะคุณตีไปถึงตรงนั้นแล้วแป้งก็ต้องไปให้สุดสรุปมีครับมีอะไรกับหมอผีคนนั้นแล้วก็เมื่อเสร็จทุกอย่างเขาบอกว่ามันเหมือนเอาไม้ไผ่บางๆปาดเอาสิ่งที่มันไหลออกมาใส่ตลับแล้วก็ไปที่ห้องประกอบพิธีซึ่งประกอบห้องประกอบพิธีมันจะมีหม้อดินเผาตั้งอยู่แล้วข้างในมันมีน้ำมันซึ่งเดาว่าน่าจะเป็นน้ำมันคือเขาบอกลักษณะมาผมเดาว่าน่าจะเป็นน้ำมันจันทร์เพราะน้ำมันจันทร์มันจะเป็นส่วนประกอบในการทำพวกนี้อยู่แล้วแล้วเขาหมอผีเขาก็ไปเอาห่อผ้ามาครับเปิดมามันจะเป็นผงสีดำๆคุณแป้งถามว่ามันคือผงอะไรหมอผีบอกมันคือผงของผมของคนที่เสียชีวิตเอามาเผาเขาก็โรยไปในนั้นจากนั้นก็มีมันจะเป็นตลับอะครับสีเหลืองๆเป็นเป็นเทียนที่มันแห้งแล้วเป็นก้อนๆแต่มันออกสีดำๆตุ่นๆแปลกๆคุณแป้งก็เลยถามว่านี่มันคืออะไรมันคือขี้ผึ้งที่ปิดตาศพคือศพอะครับเวลานั้นเสร็จถ้าเป็นคนต่างจังหวัดหรือคนที่เขาทำศพเขาจะเอาขี้ผึ้งอะป้ายตาไว้เพื่อไม่ให้น้ำเหลืองน้ำหนองอะไรมันไหลออกมาจากตาในทางคุณไสยเนี่ยเขาถือว่าคนตายอะครับแล้วเวลาเอาสีผึ้งเอาขี้ผึ้งไปแปะมันเหมือนกับขี้ผึ้งเนี่ยมันได้รับพลังจากคนตายคือโลกหลังความตายแต่สีผึ้งนี้มันยังอยู่ในโลกคนเป็นมันคือเชื่อมทั้งสองอันไว้ด้วยกันเขาก็จะการเอาเวลาเอาพวกนี้ครับเขาจะเอาไม้ไผ่ ไปเฉือนให้มันบางๆให้มันคมประมาณหนึ่งแล้วก็ปาดเอาขี้ผึ้งนั้นอะไว้แล้วก็ปาดใส่ตลับเอาไว้เก็บไว้ เขาก็จะการเอาเนี้ยใส่ลงไปในหม้อรวมถึงมันเป็นตลับแล้วมันก็จะมีเกล็ดสีแดงๆอยู่คุณแม่ถามมันคืออะไรมันคือตอนที่ไปผ่าศพศพนั้นน่ะก็มีการเอามีดอ่ะเฉือนแล้วก็มันขูดเอาพวกเกล็ดเลือดพวกนี้เอาไว้ก็ผสมไปในนั้นจากนั้นก็จุดไฟแล้วก็หุงพวกนี้เข้าด้วยกันแล้วก็เทไอ้น้ำที่เมื่อกี้เพิ่งไปทำอะไรกันมาแล้วก็ใส่ลงไปในนั้นแล้วก็คนคนเสร็จปุ๊บเนื่องจากมีเทียนส่วนประกอบใช่ไหมครับพอเรามันเริ่มเย็นเริ่มพอที่จะเริ่มแข็งตัวเขาก็ปาดแล้วก็ใส่ตลับแล้วก็ยื่นให้คุณแป้งแล้วบอกว่าให้เอาไปป้ายผู้ชายคนนั้นป้ายตรงไหนก็ได้ที่เป็นส่วนผิว สามถึงเจ็ด วันผู้ชายคนนี้จะกลับมาหาคุณแป้งก็บอกว่าครูตีตอนนั้นน่ะไม่เชื่อนะบอกไม่เชื่อแต่คุณแป้งนอนกับเขาเนี่ยนะเขาบอกว่าไม่ใช่ไม่เชื่อในพิธีกรรมแต่ไม่เชื่อว่าผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่สนใจเรามาเป็นเดือนๆแล้วโดนแค่นี้แล้วเขาจะกลับมาแต่มันเขาก็ต้องลองหมอผีบอกว่าช่วงนี้ให้ป้ายทุกวันแต่ถ้าสำเร็จแล้วป้ายเฉพาะวันโกนพออืมวันโกนคือก่อนวันพระวันหนึ่ง ป้ายแค่ตอนนั้นพอแป้งบอกว่าเวลาเจอกันหน้าลิฟต์นั่งอะไรมั่งผู้ชายคนนี้ไม่ทักตัวเองอยู่แล้วแต่ตัวเองก็ใช้ฉวยจังหวะป้ายมือมั่งป้ายอะไรมั่งครูตีรู้ไหมผ่านไปไม่กี่วันได้ยินเสียงโทรศัพท์มาตอนกลางคืนหยิบขึ้นมาดูผู้ชายคนนี้โทรมา พอโทรมาเสร็จปุ๊บเราก็กึ่งดีใจกึ่งตกใจแล้วก็รับสายปุ๊บ แล้วก็ถามว่าว่ายังไงคะเขาถามว่าอยู่บ้านไหมพอเราตอบว่าอยู่เขาบอกว่าเขาขอมาหาได้ไหมครูตีเชื่อไหมหลังจากที่เขามาหาครั้งนี้นะสองปีที่แล้วมันเป็นสวรรค์ยังไงที่เขาดูแลเราทุกวันนี้เราเหมือนเจ้าหญิงเลยเขาดูแลเราดีมากเอาใจใส่ทุกอย่างเอาใจใส่เรามากๆแต่เราก็ไม่ใช่ไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของเขานะเพราะว่าเขาอ่ะหน้าเขาเริ่มคล้ำลงเริ่มมีความสู้แต่เราพยายามหลอกตัวเองว่าเฮ้ยเขาคงทำงานหนักนะไม่ใช่หรอกไม่ใช่ผลกระทบอะไรทั้งสิ้นแหละถึงจะเคยฟังมาหลายๆครั้งแล้วว่ามันมีผลกระทบ หลอกตัวเองไปเรื่อยๆจนมาวันหนึ่งครับคุณแป้งบอกเขานอนหลับอยู่เขาบอกเขาได้กลิ่นเหมือนกลิ่นอะไรเน่าๆเข้ามาในจมูกเขาก็เฮ้ยกลิ่นอะไรอ่ะก็เลยลืมตามาแล้วมองไปด้านข้างที่แฟนเขานอนอยู่ แทนที่จะเห็นเป็นแฟนเขาเขาบอกเขาเห็นเป็นผู้ชายคนเออเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่แล้วก็มองเพดานแต่หน้านี่อย่างเละเลย นั่นคือที่มาของกลิ่นเน่า ตัวคุณแป้งเองก็อึ้งดีครับเพราะหันมามองแต่ผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่เงี้ยแล้วค่อยๆหันหน้ามาสบตากันอย่างเงี้ย ตาจ้องกันปุ๊บคุณแป้งกรี๊ดดังลั่นห้องเลยพอกรี๊ดเสร็จปุ๊บปรากฏว่ามันมีคนมาเขย่าตัวคือแฟนเขาที่นอนข้างๆเขย่าตัวเขาแป้งเป็นไรเป็นไรเป็นไร แป้งบอกอ่ะพยายามคิดในแง่ดีว่าน่าจะฝันไปหรือเปล่า
อืม
อืมแต่กลิ่นเน่ามันยังติดจมูกอยู่พอไปดมปุ๊บมันมาจากตัวผู้ชาย
ค่ะ
ก็เลยบอกเธอไปอาบน้ำก่อนดีกว่าฉันเธอตัวเหม็นมากเลยแต่คุณตีรู้ไหมเขาอาบเสร็จกลับมาจริงมันมีคนจะมีกลิ่นสบู่
ค่ะ
กลิ่นเน่าไม่ต่างจากเดิมเลยแป้งบอกว่ามันเป็นอย่างเงี้ยมาระยะหนึ่งจนเวลาอยู่ใกล้เขาเริ่มปวดหัวเวียนหัวจนเวลาเนี้ยผ่านไปประมาณสามเดือนที่อยู่ด้วยกันเขายิ่งโทรมลงเรื่อยๆหน้าเริ่มซีดหน้าเริ่มซูบผอม แต่แป้งก็ยังไม่คิดจะเลิกนะแป้งก็ยังทำเอาทุกวันโกนยังเอาสีผึ้งป้ายเรื่อยๆจนต่อมามันเริ่มรู้สึกอยู่ใกล้แล้วจะอาเจียนจะอ้วกจนต่อมาตัวผู้ชายบอกว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นขนาดนี้ไปหาหมอหน่อยไหมว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าพอไปหาหมอถึงได้รู้ว่าตัวเองตั้งท้องได้สองเดือนพอท้องได้สองเดือนปุ๊บคุณแป้งคิดครับว่าฉันจะไปต่อแบบนี้คือถ้าคบกันต่อและใช้สีผึ้งไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่รู้ว่าผู้ชายที่พ่อของลูกฉันเนี่ยจะเสียชีวิตเมื่อไหร่ มโนธรรมเริ่มกลับมาจนสุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะพาไปหาพระแล้วไปแก้ของก็ได้แล้วจะบอกความจริงทุกอย่างกับผู้ชายคนนี้ถ้าเขาได้ฟื้นขึ้นมามีสติกลับมาพาไปหาพระปุ๊บพระนางแถบอยุธยาจังหวัดหนึ่งอ่าวัดหนึ่งครับพอไปถึงพระท่านมองหน้าเสร็จปุ๊บก็บอกเลยว่า โดนของมาใช่ไหม เพราะว่าสีหน้าแบบนี้ไม่ใช่ปกติท่านก็จัดการไปเอาน้ำมนต์มาแล้วก็ทำอะไรของท่านเสร็จบอกให้ดื่มเข้าไปแล้วก็ราดไปที่หัวผู้ชายคนนั้นพออืดผมแล้วอาเจียนออกมาเขาบอกเป็นน้ำสีใสๆเขียวๆเหม็นมากแล้วกลิ่นน่ะมันเหมือนกับวันนั้นที่แป้งได้กลิ่นตอนที่นอนอยู่อาเจียนอย่างนั้นวันที่หนึ่งวันที่สองจนวันที่สาม
ค่ะ
แทบไม่มีอะไรออกมาเลยพระท่านบอกทุกอย่างมันเคลียร์หมดแล้ว พอได้สติกลับมาเต็มร้อย อย่างที่บอกครับคุณแป้งตัดสินใจแล้วว่าเขาจะบอกทั้งหมดเขาก็บอกทั้งหมดเลยว่าเขาทำอะไรลงไปบ้าง
ค่ะ
ได้แต่หวังว่าผู้ชายคนนี้จะเมตตาเขาบ้างเพราะยังไงก็มีลูกด้วยกันแล้วปรากฏว่าไม่ครับผู้ชายโมโหมากแล้วก็ออกจากชีวิตคุณแป้งไปเลยลาออกจากที่ทำงานเปลี่ยนที่ทำงานย้ายที่อยู่เลยทุกวันนี้คุณแป้งคือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็คือว่าคุณแป้งส่งเรื่องนี้มาจากนั้นเราก็พูดคุยกันเรื่องทั่วๆไปครับแล้วคุณแป้งก็บอกว่าครูเนี่ยขอที่อยู่ครูหน่อยเดี๋ยวส่งของไปให้หลายคนฝากเรื่องมาเขาก็จะส่งของประจำท้องถิ่นครับกุนเชียงมั่งขนมมั่งอะไรมั่งส่งมาให้เราทานผมก็บอกอุ้ยแป้งไม่เป็นไรเกรงใจบอกไม่เป็นไรครูเดี๋ยวส่งไปให้อ่ะเราก็ให้ที่อยู่ไป สองสามวันผ่านไปครับมันมีของส่งมาเป็นกล่อง จับปุ๊บเราพอมีเซนส์บางอย่างถ้าสัมผัสของพวกนี้เราสัมผัสปุ๊บปวดหัวมาก ปวดหัวมากชื่อจ่าหน้าซองเป็นชื่อคุณแป้งไงพอแกะออกมาปุ๊บมันเป็นสีผึ้งตลับหนึ่งผมก็อย่าบอกนะ ต่อสายคุณแป้งคุณแป้งครับที่ส่งมาเนี้ยมันคือสีผึ้งตลับนั้นใช่ไหม
อืม
เขาบอกใช่ค่ะแล้วคุณแป้งส่งให้ผมทำไมอะครับ เขาบอกว่าครูตีน่าจะเก็บไว้ได้เพราะถ้าอยู่ที่แป้งแป้งไม่มั่นใจเกิดแป้งเผลอเอาไปใช้อีกผมก็แล้วส่งมาให้ผมเนี่ยนะแล้วก็ไม่บอกก่อนแล้วอย่างที่บอกครับกระบวนการมันไม่ใช่กระบวนการเป็นของมงคลไง
ใช่
ผมก็สุดท้ายผมก็เลยต้องติดต่ออาจารย์ว่าอาจารย์มีของที่ส่งมาที่บ้านผมให้ผมทำไงได้บ้างอาจารย์บอกว่า <coughs> อาจารย์เคยให้เม็ดนอโมผมมาสองเม็ด
ครับ
หรือถ้าคนกลางภาคกลางเรียกเม็ดน้ำโมให้ครูตีใส่ไปในซองแล้วก็ไปไว้ใต้ฐานพระวันหนึ่งเขาจะไปของเขาเองตอนนี้ต้องสะกดเขาไว้ก่อนแค่ครูตีไม่ไปใช้เขาเดี๋ยวเขาจะไปของเขาเองซึ่งเม็ดนอโมหรือเม็ดน้ำโมครับมันเป็นเครื่องรางของทางใต้
ครับ
ที่ ถ้าย้อนกลับไปในอดีตนานมากหลายร้อยปีที่แล้วครับตอนนั้นมันมีโรคห่าลงที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วปรากฏว่าพระเอ่อพระมหากษัตริย์ในตอนนั้นเจ้าเมืองในตอนนั้นเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะแก้สถานการณ์นี้ยังไงก็เลยมีการเรียกพระเถระเชิญนิมนต์พระเถระมาแล้วก็เชิญพราหมณ์มาก็มีการพูดคุยกันก็เลยลงตัวว่าให้ทำเม็ดนอโมหรือเม็ดนโมขึ้นมาโดยที่มีการเสกทั้งศาสนาพุทธและก็ศาสนาพราหมณ์เป็นการเอาเงินบริสุทธิ์มาแล้วก็ปั๊มอักษรนอโมลงไปนะครับอัญเชิญทั้งเทพแล้วก็เทวดาแล้วก็เทพพราหมณ์ฮินดูพระพรหมพระนารายณ์พระศิวะพวกนี้มาเพื่อสกัดทุกอย่าง โดยจำนวนการทำทำไว้ทั้งหมดเก้าบาทเก้าบาทคือบาทพระครับใส่จนเต็มแล้วก็ปลุกเสกเก้าวันเก้าคืนด้วยบทสวดพานยักษ์จากนั้นก็เอาไปโปรยตามเทือกสวนไร่นาแล้วก็เอาไปวาง ส่วนหนึ่งตรงทางที่น้ำมันจะไหลเขาบอกว่าไม่นานโรคระบาดที่มีอยู่ในนั้นหายไปคนโบราณก็เลยเชื่อว่าเม็ดนอโมใช้ในการสะกดแล้วก็สกัดสิ่งไม่ดีอาจารย์ก็เลยบอกว่าให้ใส่ไปในซองนั้นไว้จากนั้นเดี๋ยวเขาจะไปของเขาเองทุกวันนี้สีผึ้งตลับนั้นก็ยังอยู่แล้วก็มีเม็ดนอโมแล้วก็ใส่ไว้ใต้ฐานพระ
แล้ววันนี้ครูตีก็มาให้เราดูด้วย
ใช่เอามาให้ดูด้วยครับ
แล้วถ้าผมจับอะไรไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมฮะโดกสะกดเรียบร้อยแล้ว
ผมไม่มั่นใจเพราะอาจารย์บอกว่าครูตีไม่แตะอย่าไปแกะเขาออกมา
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูช่วงปล่อยของกันอุ้ยแบบครูครูตีเล่าอ่ะคือแบบผมคิดภาพตามไม่ตลอดเลยแบบศพเอยกลิ่นอะไรคือเหมือนได้กลิ่นจริงอ่ะเลยต้องกินโค้กอ่ะจะอ้วก <laughs> มึนจริงฮะคือแบบเฮ้ยฟังแล้วแบบเราเคยเราเคยไปหาผีมาแล้วเราเราเคยได้กลิ่นนั้นมันแบบเราเคยกินมะนาวแล้วเราเรานึกถึง อะไรเปรี้ยวๆน้ำลายเราจะไหลเหมือนกันฮะความรู้สึกมันเหมือนกับว่าฟังแล้วแบบเพออื่นเพอโอนเออขนลุกฮะคือแบบสุดยอดจริงคืออันนี้ผมขอถามอีกรอบนึงอะ
ได้ครับ
คือ ลูกอะผมมีความคิดว่าแบบเขาใช่ลูกหมอผีไหมหรือว่าเป็นลูกผู้ชายคนนั้นจริงๆใช่ไหมฮะ
เป็นลูกผู้ชายนั้นจริงๆครับเป็นลูกผู้ชายนั้นจริง
อ๋อ เพราะตอนแรกคิดว่าเฮ้ยหรือว่าจะพีคในพีคคือว่าหรือว่าหมอผีมีลูกกับคนนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เป็นลูกผู้ชายนั้นจริงซึ่งตอนนั้นอ่ะผมจะบอกว่ามีกระแสตอนที่พูดถึงเรื่องนี้มีกระแสว่าเฮ้ยครูตีไม่มีใครก็ทำแบบนั้นหรอกโกหกหรือเปล่า
หมายถึงว่าทำพิธี
ทำพิธีที่ว่ามีอะไรกับหมอผีแบบไม่ป้องกันพวกนี้
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งหลังจากนั้นนะครับไม่นานในรายการโหนกระแสมีคะมีที่เอามาทำประเด็นประเด็นหนึ่งที่ว่าพิตตี้ไปทำแบบนี้ซึ่งพิตตี้ก็มาให้สัมภาษณ์เลยว่าเขาก็ต้องทำพิธีแบบนี้ไม่ป้องกันเหมือนกันบางคนสี่ห้ารอบด้วยซ้ำ
กับหมอผีเหรอฮะอันนี้ถามจริงหมอผีหลอกใต้อ่างไหมฮะอย่างเงี้ย
กับหมอผี ต้องบอกว่ามันในถ้าในพิธีกรรมอาถรรพ์มันมีพิธีนี้อยู่จริง
อืม
แต่ในความต้องบอกว่าถ้าย้อนหลังกลับไปเมื่อก่อนที่คนยังไม่รู้อะไรเยอะขนาดนี้
ค่ะ
มันก็น่าจะเป็นพิธีที่มันมีในความเชื่อแต่ปัจจุบันนี้เรารู้ว่ามันมีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมา
อืม
ใช่
เออแต่ถามว่าถ้าฟังรายการวันนั้นทุกคนจะบอกเหมือนกันหมดว่าเขายอมทำเพราะเขามุ่งหวังสิ่งที่มันเขาต้องการ
ก็นะครับอย่าทำนะฮะทุกคนมันมันไม่ดีเห็นป่ะสุดท้ายมันพอฟังอะไรสุดท้ายอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเราต้องแลกอะไรสักอย่างมันไม่คุ้มเลยฮะผมมองว่าสุดท้ายครับใช้ใจซื้อใจครับเหมือนผมซื้อใจครับทีมนะทุกคนให้เขารักจริงไม่ต้องไม่ใช้มนต์อะไรเลยผมขอแกะซองป้ายได้ไหมครับ <laughs> หยอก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 ไม่เอาโอเคครับไปช่วงครับปล่อยของครับ let's go โอเคครับถึงช่วงปล่อยของนะเมื่อกี้ครูตีมีการพูดนอกกล้องว่าอยากลองอะไรนะฮะ ที่บอกเมื่อกี้คือยังไงนะฮะ
<laughs> ผมจะบอกว่าอยากให้คุณทับทิมลองครับ
ลองทาเหรอฮะ
เนี่ยสีสีผึ้งจะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ที่ผมบอกว่ามีเม็ดนอร์โมสะกดอยู่ก็คืออันนี้ครับ ด้วยส่วนผสมอะครับมันจะมีทั้งเส้นผมทั้ง เลือดเขาทั้งอะไรดวงวิญญาณยังอยู่ในนี้ที่ต้องสะกดไว้เพื่อที่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาอะจะมองเราเป็นศัตรูหรือมิตร
อืม
ดังนั้นเก็บไว้อย่างนี้เพื่อให้เขาถึงจุดหนึ่งเขาก็ไปของเขาเองดีกว่า
อืม
ดังนั้นเขาบอกว่าเก็บไว้ไม่มีปัญหาแต่อย่าใช้แค่นั้น
คือการจะใช้คือต้องเปิดซิปออกมาแล้วหยิบออกมาทาใช่ไหมฮะ
เปิดซิปออกมาปุ๊บ
อันนี้คือครูจะทาเลยเหรอครับ
ไม่ทาครับที่ไหนให้ดูครับ
อ๋อเปิดให้ดู
เปิดให้ดูครับเพราะเพราะว่ามันจะมีถุงชั้นแรกแล้วก็ใส่เม็ดนอร์โมไว้แล้วก็ใส่ถุงชั้นที่สอง
อ๋อมีถุงสองชั้นโอเคปลอดภัยนะฮะ
ใช่ ถูกครับแต่แต่ผมก็ไม่เคยจับนะ
มันเป็นของที่แบบอัปมงคลน่ะ
ใช่
มันไม่ควรเอามาจับนะฮะ
ใช่
มันก็แบบ
แอบชอบใครอยู่ไหมครับ
อ๋อไม่มี
อ๋อเขารักผมอยู่ฮะใช่เขาเขารักผมอยู่ฮะตอนนี้
อ๋อ งั้นก็ไม่ต้องใช้
คือรักกันดีนะวันนี้พี่โก้อยู่ไหนให้คนมีเซนส์มาลองดูดีว่ารู้สึกยังไงบ้าง
คือผมออกตัวก่อนเลยว่าผมไม่สามารถสัมผัสอะไรที่เป็นของได้
อืม
เห็นมากสุดคือวิญญาณ
อ่า
เท่านั้น ใช่แต่ว่าถ้าสัมผัสอาจจะไม่ไม่รู้สึก
อ่า
ลองลองลองรู้สึกอะไรไหม
อืม
ได้ครับเดี๋ยวลองดูเผื่อจะ
อุ้ยเอาละ
สัมผัสอะไรไม่ได้
อืม
ผมผมไม่ไม่สามารถ
มันอาจจะเป็นว่าเขาถูกสะกดไว้ก็ได้นะเพราะว่ากี่ชั้นกี่ชั้นแล้วยังมีเมล็ดอันนั้นอีกที่กันไว้อีกใช่ไหมฮะ
ใช่ถูกครับ
คือผมมองว่าเดี๋ยวลองใช้เครื่องวิทยาศาสตร์สองอัน
ครับ
Spirit Box กับเครื่องวัดความร้อนเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องวัดความร้อนดูดีว่าไอเนี่ยมันมีความร้อนหรือเปล่าหรือมีอะไรไหมฮะเดี๋ยวให้คุณทับทิมอัดวิดีโอไปด้วยแล้วลองดูฮะให้ให้คุณตีดูด้วย
ครับผม
อุ้ยมีความร้อนจริง
เออ
ขึ้นเป็นแบบว่าอันสีแดงคือความร้อนค่ะโคเต
อืม
เฮ้ยทำไมมันร้อนจังเลยอ่ะ
เมื่อกี้เพิ่งจับมา
นั่นสิ
เทียนมันควรเย็นนะเพราะถ้าเย็นมันจะแห้งไงเฮ้ยทุกคนอันนี้แปลกจริงร้อนเลยอ่ะร้อนแรงเลยอ่ะ
กลายเป็นสีเขียวแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเอ้า
เฮ้ย
กลายเป็นสีเขียวแล้ว
แต่เมื่อกี้ได้อัดไว้ใช่ไหม
ใช่อัดอยู่อัดทันนี่ไง
เอ้าเอ้า
ทำไมมันเขียวๆแดงๆวะ
ปกติเครื่องนี้มันมันจับได้เป๊ะเลยนะฮะเนี่ยครูตีลองดูดิอ่ะคุณทับทิมส่องผมหน่อยเนี่ยครู
อืม อ่าผม
อ่ะ
ตีจะเห็นผมเลยว่าความร้อนเท่าไหร่เห็นไหม
นี่ค่ะ นี่เราเป็นคนอย่างนี้เลยนี่
อ่า
เนี่ย
เราสองคนก็จะเห็น
อืมอืม
เฮ้ยเราเนี่ยมันนี่มันเขียวๆแดงๆอ่ะ
อืม
เอ๊ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ๊ะ
เอ้ยเอ๊ะเอ๊ะ
ฮะ
ทีมลองดูระหว่างเบสดิ
ไม่มี
ระหว่างเบสระหว่าง
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อันนั้นน่าจะกล้องน่าจะกล้อง
อืม
ระหว่างเบสกับ
ไอเบสออกไปไหน
ตรงไหน
ตรง
อะไร
ตรง
กูตีมาปล่อยผีบ้านเราปะเนี่ย
อ๋อนี่กล้องนี่
นี่
กล้อง
กล้อง
กองกอง
<laughs> โอเค
โอ้ยตกใจหมดพี่นึกว่า
กล้องกล้องกล้อง
เองเห็นเลย เห็นอะไร
อันนี้มากับใครครับพี่โก้
พี่ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
เห็นเหรอ
ไม่พี่เห็นเห็นตอนตั้งแต่แบบครูตีเดินเข้าบ้านมาแล้วแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามากับครูตีหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ขำอย่างเดียวเลยอะ
แล้วพี่เขาตกใจกันคือเรื่องจริงเหรอฮะ
กรรมการอึ้ง
ต้องต้องถือว่าเป๊ะครับ
เฮ้ย
มากับครูตีเหรอคะ
เอ่อปกติผมจะมีพระองค์หนึ่งชื่อขุนแผนพายธวดี แต่อันนั้นเป็นสายพรายแต่ผมใส่มาไม่ได้เพราะว่าถ้าเอาอย่างนี้มาแล้วตีกัน แต่แต่ว่าเขาตามอยู่แล้ว
คุณเห็นเป็นใครอะ
ผมไม่แน่ใจว่าเห็นเป็นใครแต่ผมเห็นแบบตอนครูตีเข้ามาไม่ได้ไม่ได้มาแค่กลุ่มเขาอะมันมีอีกคนนึง
อืม อืม
อ๋อ
อยู่อะแต่ผมไม่รู้เป็นใคร
โอเคสรุปตอนนี้น้องกลายเป็นสีเขียวไปแล้วหายไปแล้วฮะ
เอ้ยแต่เมื่อกี้ถ่ายติดจริงๆครับสีแดงจริงๆแล้วมันกลายเป็นสีเขียวแล้วครับ
เออแปลกมาก
อืม
หรือเขาหลอกเราบอกวะ
ไม่รู้อะ
ไม่เรามุงดูอยู่ไงไม่เปลี่ยน
อาจจะอยาก
เขียวเขียวไปหมดแล้วอะไม่
เขียวเลย
อาจจะอยากทักทายป่ะครับ
ไม่กลับมาแดงอีกแล้วอะ
อืม
ตอนนี้ไม่กลับมาแดงแล้วค่ะ
ใครหยิบหยิบหยิบแต่ใครจะกล้าจับ
นี่ไงถุงแป้งไงกล้าจับ
แป้งจับไปแล้วฮะ
ถุงแป้งนี่ไง
เมื่อกี้ทีมงานอยู่เอ้ยมีคนอยู่ในห้องส่งบอกว่าใครจะกล้าจับปุ๊บถุงแป้งจับเลย
ไหนคุณ ไม่ ไม่ สีเขียวจริง สีเขียวจริงแป้ง
นี่แหละ เออ
อืม
ใช่มือคุณอะแดงแต่ว่าของอะสีเขียวเนี่ย
เฮ้ยแต่ตอนแรกมันสีแดงนะ
ใช่
อาจจะนี่ไง
หรือจะโดน
ไม่ใช่
อันนี้คือโดนแป้งปะเนี่ยตรงตรงแค่ขอบนี่ไง
ตรงเนี้ยใช่
อ๋ออาจจะโดนมือคนภาณุนี่ไง
นี่ไงถ้าจับ
อ่า
พอถุงแป้งจับมันก็จะเป็นเนี่ย
มันขึ้น เนี่ยพี่
อืมอ่า
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย มหัศจรรย์เพิ่ง
ใช่
แต่มัน
รู้
ใช่
แปลกนะฮะปกติผมไม่เคยเห็นเครื่องนี้เป็นอย่างนี้เลยและแทบจะไม่ติดแต่อันนี้สามารถสร้างความแปลกให้เครื่องนี้ได้
อ๋อคือความรู้ใหม่คือถ้าสมมติเราไปจับอะไรความอุ่นมันอาจจะติดจาก
อ่า
อ่ะนี่ไงเป็นรอยนิ้วเลย
มือเราไปได้ ใช่คุณ
อ๋อ
โอ้ยตกใจ
มา Spirit Box พระเอกของเราต้องถามว่าอะไรมีคนอยู่ในนี้เหรอมีคนอยู่ในสีผึ้งเหรอหรือว่าต้องถามว่าอะไรมีวิญญาณอยู่ในสีผึ้งสีผึ้งหรือเปล่าครับ มาฮะถามเลยในสีผึ้งนี้มีวิญญาณอยู่หรือเปล่าครับ ในสีผึ้งอันนี้มีวิญญาณอยู่หรือเปล่าครับ มันเป็นเสียงผู้ชายอ่ะ
ไม่ได้พูดว่าแป้งครับ
เอออะไรครับอ่ะพี่เป็นผู้ชายเหรอครับ มีใครตามครูตีอยู่หรือเปล่าครับ แบบเออเบาๆออกมา มีคนตามครูตีอยู่หรือเปล่าครับ ตอนนี้เราเช็คของหรือเช็คครูตีตอนเนี้ย อ๋อเช็คคู่เช็คคู่คือมันมีเสียงผู้หญิงผู้ชายแปลกๆออกมาฮะแล้วก็มีเครื่องมือผสมนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมขอลองถามเรื่องสีผึ้งอีกทีวิญญาณที่อยู่ในสีผึ้งยังอยู่ไหมครับถ้าอยู่ช่วยตอบหน่อยครับ มีค่าหรืออะไรสักอย่างอ่ะเป็นเสียงแบบตอบมาจริงๆได้ยินใช่ไหมฮะกูตี
นิดๆอันนิดๆอ่ะ
มันจะแยกออกเลยว่าเสียงวิทยุหรือเสียงอะไรนะฟังไม่ค่อยออกแต่เหมือนตอบต้องไปลองดูครับว่าเป็นยังไงนะ อี เอ็ม เอฟ ไม่น่าขึ้นนะครับเพราะว่าสีผึ้งไม่มี Wi-Fi หรือสัญญาณอะไรนะฮะ ห้าจี หรือขึ้นนี้ก็คือสุดนะฮะ
<laughs> เสียวค่ะ โอเค ปลอดภัยนะ
ไม่มีนะครับทุกคนก็เดือดจริงๆถ้าถ้าดูผมผมไม่กล้าจับเลยผมกลัวนะฮะผมกลัวทับทิมจะเป็นอะไรยังไงถ้าผมจับแล้วกลัวเขาสู้ผอมไงผมผมโอเคที่เขาเป็นอย่างนี้ย่อยจริงๆฮะ
สนุกมากเดือดเห็นภาพมาก
ใช่ฮะก็บอกเลยว่าครูตีไม่ได้มาแค่ อี พี หรอกมาหลาย อี พี ฮะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคนเล่าอีกเยอะมากเลยนะฮะทุกคนนะที่สำคัญนะครับสามารถฟังเรื่องราวครูตีได้ที่ไหนบ้างฮะมี TikTok หรือที่ไหนอีกไหมฮะ
จะมี TikTok ครับแล้วก็เพจแล้วก็ YouTube ชื่อครูตีมีเรื่องเล่าหมดเลย
อืมส่วนมากไลฟ์กี่โมงถึงกี่โมงฮะ
วันเอ่อถ้าเป็นเพจจะไลฟ์วันอังคารครับสองทุ่มถึงสามทุ่มแต่ถ้าเป็น
ฮะ อ๋อ
TikTok จะไลฟ์สามทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนจะไลฟ์คู่กับน้องเม้นเลซูเม่ครับ
อ๋ออันนี้คือในใน TikTok ใช่ไหมฮะเฉพาะวันอังคารเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใน TikTok เอ่อถ้าในเพจวันอังคารครับถ้าใน TikTok วันพฤหัส
อ๋อ
ใช่แล้วก็วันเสาร์ครับจะมีรายการผีโดดเดี่ยวใน TikTok อ่าซึ่งเราจะไปเล่าเรื่องผีกันที่คาเฟ่
อ๋อ อ๋อคาเฟ่นี้แหละเดี๋ยวเราจะไป บอกเลยว่าคาเฟ่นี้เดือดมากโอเคครับก็เจอคลิปหน้าสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
When the bass bass hit your face, you be like.